สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการเช็คหน้ากากอนามัยของทุกคนนะครับ ว่ามันสามารถ ป้องกันโควิด สิบเก้า ได้หรือเปล่านะครับผม เหตุผลที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าล่าสุดคุณแม่ผมเนี่ยคือสั่งหน้ากากอนามัยมาใช่ไหมครับ แล้วก็โดนหลอกขายครับ หน้ากากอนามัยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้ได้เลยครับ มันค่อนข้างที่จะบางนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะใช้ป้องกันไวรัสหรือว่าป้องกันไอ้พวกฝุ่นละอองอะไรเงี้ยได้แน่นอนนะครับ ผมว่าถ้าเผื่อใส่ไป อยู่กับคนที่ติดโควิดยังไงก็ ไม่สามารถป้องกันได้ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าหน้ากาก มันมีสองแบบนะครับ แบบที่ใช้ได้กับแบบที่ใช้ไม่ได้ที่แม่ผมสั่งมา ผมให้เพื่อนๆดูก่อน คิดว่าอันไหนที่ มันใช้ไม่ได้ เพื่อนๆชี้มาเลย ผมว่าทุกคนน่าจะรู้นะ มันดูออกเลยแหละว่าอันไหนใช้ได้กับอันไหนใช้ไม่ได้ อันนี้ใช่ไหม ครับ มันคืออันนี้แหละที่ใช้ไม่ได้ ถึงคนที่ขายหน้ากากปัจจุบันเลยนะครับ โอเคผมรู้ว่าปัจจุบันเนี่ย การขายหน้ากาก การขายแอลกอฮอล์อะไรก็แล้วแต่คุณรับราคามาค่อนข้างที่จะสูง ผมเข้าใจอันนี้ แต่คุณลองนึกถึง บุคคลประชาชนทั่วไปที่เขาเป็น คนไม่มีสตังค์ เขาต้องได้รับผลกระทบจากการที่คุณมาหลอกขายหน้ากากอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะ หน้ากากมันป้องกันไม่ได้เลยครับ ผมฝากย้ำอีกทีนึงนะสำหรับคนที่ขายหน้ากากครับ คือคุณควรมีจิตใต้สำนึกสักนิดนึงครับว่า หน้ากากที่คุณเอามาขายเนี่ย จะราคาถูกหรือราคาแพง สิ่งหนึ่งที่คุณคำนึงถึงอันดับแรกก่อนเลยคือ มันต้องเป็นหน้ากากอนามัยที่ป้องกันเชื้อโรค ป้องกันไวรัสได้จริงๆนะครับ ให้คนเอาไปใส่เนี่ย มันมีความปลอดภัยที่ใส่แล้วรู้สึกสบายใจอุ่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หน้ากากที่คุณเอามาหลอกขายอย่างเงี้ย คือ ผมขอประณามเลยว่ามันไม่ดีอะครับ ส่วนหน้ากากอนามัยที่ผมเพิ่งได้มาล่าสุดนะครับ เป็นหน้ากากอนามัยของธงฟ้าครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือหน้ากากอนามัยของธงฟ้านะฮะ เนี่ยฮะ สี่ชิ้นสิบบาท ราคาถูก ข้อแม้ก็คือทุกคนต้องมีบัตรประชาชนหนึ่งใบเพื่อไปต่อแถวรับสิทธิ์ ต่อวัน คุณจะได้แค่หนึ่งสิทธิ์ต่อวันเท่านั้นนะฮะ สี่ชิ้นสิบบาท แล้วล่าสุดรู้ไหมครับ ผมไปต่อแถวอันเนี้ย กับแม่ผมแล้วก็น้องสาวผม ซึ่งแม่ผมเนี่ยเขาก็ไปต่อแถวรออยู่แล้ว เขาก็โทรมาบอกให้ผมกับน้องสาวออกไปเพื่อที่จะไปต่อแถวซื้อหน้ากากไอ้ตัวเนี้ย พอวันนั้นต่อแถวคือคนค่อนข้างที่จะเยอะมาก โอเคต่อแถว แม่ผมได้ น้องสาวผมได้ รู้อะไรไหมครับ เหตุการณ์ในวันนั้น คือผมต่อแถวยืนรอค่อนข้างที่จะนานพอสมควร พอถึงคิวผมปุ๊บ หมดครับ คนด้านหน้าผมเนี่ยคือได้หน้ากากอันเนี้ย เป็นตัวสุดท้าย พอถึงคิวผมหมด น้องสาวผมยืนมองหน้าผมแบบสงสารผมอะคือผมไปต่อแถวแต่ผมไม่ได้หน้ากากอันเนี้ย อันนี้ที่ผมเอามา ถ่ายคลิปเนี่ยอันนี้คือของน้องสาวผมนะครับแล้วก็ของคุณแม่ผมอยู่ในบ้านส่วนไอ้ที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยผมเอาทิ้งไปแล้วอันนี้ผมก็เลยอยากจะฝากถึง ภาครัฐหรืออะไรก็แล้วแต่ใครที่เป็นคนทำหน้ากากเนี่ย คือช่วยผลิตไอเนี่ยให้มันเยอะมากขึ้นหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าทุกวันเนี่ย เขาจะแจกจำกัด สองพัน สิทธิ์หรือ สองพัน ชิ้นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คือมันกระจายไปอ่ะแล้วแล้วต้องมีคนที่มันยังไม่ได้หน้ากากไอ้ตัวเนี้ยไปต่อแถวซื้อเหมือนผมอ่ะผมก็ไปต่อแถวแต่ว่าผมไม่ได้หน้ากากตัวเนี้ยมันก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ย อารมณ์เหมือนว่า เหมือนดูภาพยนตร์เรื่องที่มันขึ้นเรือเพื่อหนีน้ำท่วมโลกอ่ะแต่พอถึงคิวเราเรือแม่งเต็มอ่ะเราขึ้นไม่ได้อ่ะเราจะรู้สึกยังไงอ่ะแม่งก็ต้องตาย แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ตายครับอย่างนั้นหรอกครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเออว่ะแม่งเข้าใจความรู้สึกในภาพยนตร์เรื่องนั้นเลยว่ากูแม่งไม่ได้ขึ้นเรือโนอาห์ว่ะอย่างเงี้ย นะครับคือยังไงก็ต้องฝาก ถึง ภาครัฐหน่อยหรือว่าใครที่เป็นคนผลิตหน้ากากไอ้ตัวเนี้ยคือทำมาให้เยอะๆหน่อยครับประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาสามารถซื้อ ในราคาสิบบาทสี่ชิ้นผมเชื่อว่าเขามีกำลังซื้อไอ้ราคาอย่างนี้ได้ไม่ใช่หน้ากากที่ทุกวันนี้แม่งขายกล่องแปดร้อย เก้าร้อยโอ้โหแล้วเอามาหลอกขายด้วยผม อย่าให้ผมพูดมากกว่านี้เลยโมโหอ่ะเดี๋ยวผม ไปสอนวิธีการเช็คหน้ากากแล้วกันผมพูดมาแบบคือมันเนาะมันก็แบบอารมณ์ค้างอะโมโหมันก็เลยพูดยาวนิดนึง อ่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเช็คหน้ากากอนามัยที่บ้านของคุณนะครับว่ามันสามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือเปล่า วิธีง่ายๆดังนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูกันเลยครับไปเทียบกันเลยว่าหน้ากากที่แม่ผมโดนหลอกขายเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับหน้ากากของธงฟ้าที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้ดูเนี่ยมันใช้ได้จริงๆโอเคเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการใช้ ไฟแช็กจุดที่เทียนแล้วกันนะครับ โอเคเพื่อนๆมองเห็นเปลวไฟใช่ไหมครับมาดูหน้ากากตัวที่หนึ่งที่ผมบอกว่าแม่ผมโดนหลอกขายมา ดูดิว่ามันจะป้องกันได้หรือเปล่าเพื่อนๆหยิบหน้ากากของตัวเองมาเลยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเรามามาขึ้นอย่างนี้เพื่อที่จะเป่าลม ผ่านไปที่เปลวไฟของเทียนถ้าเป่าแล้วลมมันสามารถทะลุหน้ากากออกไปได้เนี่ยนั่นหมายความว่าหน้ากากคุณไม่สามารถที่จะใช้ได้ป้องกันโรคได้นะครับนี่คืออันที่โดนหลอกขายนะครับ เนี่ย แม่งดับ มันทะลุ มันใช้ไม่ได้เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งกัน อันนี้คือของธงฟ้านะครับดูดีนะผมจะเป่า ดูว่ามันจะดับหรือเปล่า ดูอีกมุมหนึ่งก็ได้ครับ คือเป่าไปแม่งยังไม่ทะลุเลย ไม่มีแม้แต่กระดิกเลยอะ เห็นไหม มันใช้ได้ครับ ป้องกันได้จริงๆ อันนี้คือหน้ากากอนามัยของธงฟ้า ที่มันใช้ได้นะฮะ อันที่มันเป่าแล้วมันทะลุเนี่ย เลิกใช้เลย แม่งแล้วก็ใครที่ขายมึงอย่ามาหลอกขายคนอื่น เข้าใจไหม แค่นั้นแหละ เนี่ยดูเป่าแล้วแม่งดับ โอเคนะครับ ก็วิธีเช็คก็ประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็ฝากทุกคนแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นความรู้แบ่งปันคนอื่น จะได้รู้ว่าหน้ากากที่เรามีอยู่เนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับ ถ้าหากเราแชร์คลิปนี้ไปให้บุคคลที่ท่านรัก หรือว่า บุคคลอื่นๆนะฮะ จะได้มีความรู้วิธีเช็คหน้ากากไอ้ตัวนี้ฮะ ว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่จริง ขอบคุณครับผม